สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณ Topper สวัสดีครับ นี่ผมอยู่กับเจ้าพ่อหมีเมืองไทยนะครับ มีมาทั้งหมดกี่ตัว 1 2 3 4ลายตาว่ะ เยอะจัด 5 6 ตัว 6 ตัวใช่ไหม ต้องถามเจ้าของก่อนครับ
ใช่ครับใช่ครับ
โอเค วันนี้ผมจะมา หายข้อสงสัยแล้วกันนะครับ ว่าทำยังไงถึงจะเกิด Great One หมีทั้ง 6 ตัวได้นะครับ เก่งมากครับไป คุณท็อปครับวันนี้เริ่มจาก Great One หมีทำยังไงครับ ถึงจะหาได้เยอะขนาดนี้
ทำเหมือน Great One ตัวอื่นนะครับคือหาโซนใช่ไหมครับแล้วก็หาจุดกินน้ำมันแล้วก็ตั้งเต็นท์ยิงอะครับเหมือนกันเลยเพียงแต่ว่ามันจะไม่เหมือนกับตัวอื่นมีข้อแตกต่างนิดๆหน่อยๆแค่นี้เองครับ
โอเค พาไปดูได้ไหมครับว่าจัดเต็นท์ยังไง
ได้ครับได้ครับ
โอเคป่ะ เราไปดูแผนที่คุณท็อปเลยนะครับ ว่าเขาจัดเต็นท์กันยังไงป่ะทุกคน
อา
โอเคมาแล้วอยู่ที่ Silver Ridge นะครับ Silver Ridge Peak map ที่ทุกคนนิยมในการหาหมีกันเนาะ ดู map หน่อยดู map หน่อย <laughs> เต็นท์เพียบเลยนะครับ ซ้ายขวาหน้าหลัง โอเค ผมจะเริ่มให้กับเจ้าของห้องเนี่ย อธิบายแล้วกันนะครับ
ครับ เนี่ยสังเกตนะครับว่า map ผมเนี่ยจะมีจุดกินน้ำหมีทุกบ่อทุกจุดเลยคือมันต้อง เริ่มแรกเลยครับคือต้องหาจุดกินน้ำของหมีซึ่งมีทุกที่ที่เป็นน้ำอะครับใน map เลย
ก็คือเริ่มหาจุดหมีทั้งจุดนะครับ เจอจุดกินน้ำ
ใช่
แล้วเริ่มยิงยังไงครับ ตอนแรกที่ยิงเลย
คือผมหามาก่อนปีที่แล้วผมก็เลยบางทีมีบางบ่อที่มีเต็นท์ไว้บางส่วนตั้งเพิ่มให้มันเป็นทั้ง map อะครับพยายามเฉลี่ยเต็นท์ไปบ่อไหนที่อยู่ใกล้บ้านผมก็ไม่ได้ตั้งครับเดินไปหาเอา
โอเค งั้นอยากให้คุณท็อปพาไปดูที่บ่อหน้างานเลยครับ
ครับ
ว่าเริ่มจากบ่อไหนดีที่อยากจะพูดในบ่อแรกนะครับ ว่าบ่อนี้ควรยิงไม่ยิงยังไง
อ๋อ
พาไปดูหน่อยได้ไหมครับ
ครับ ก็บ่อที่ผมเลือกยิงก็คือเป็นบ่อมุมบนซ้าย
ซ้ายตรงนี้นะ เดี๋ยว warp ไปด้วยโอเค
อาครับ
ไปดูหน้างานกันครับ โอเค มาดูที่บ่อแรกนะครับ บ่อนี้ที่คุณท็อปบอกว่า ส่องไปแล้วเจอหมีเลยว้าว7หมี7หมี 7 defending ครับ
ใช่
น่าจะเจอ lion ไล่ใช่ไหม
นี่ครับมี
อ่าฮะ
Puma ตัวการเลย
โอเคผูมาไล่ตรงนี้นะครับ <laughs> นี่คือจุดบ่อหลักเลยใช่ไหมครับที่คุณท็อปเริ่มยิง
ใช่ ใช่ครับผมยิงตรงนี้
ทำยังไงถึงจะ
ครับ
ให้หมีมันเกิดแบบนี้แบบว่าเกิดตัวผู้อยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับทำยังไงเหรอครับ
หลังจากวิธีแรกนะครับพอหาบ่อ หาโซนหมีทุกตัวใน map แล้วใช่ไหมครับแล้วก็จำว่าหมีอะหมีตัวผู้อะมีจุดไหนบ้างใน map แล้วเราก็ mark ไว้ผมใช้วิธี
อ๋อ
mark แบบ <chuckles> บ้านๆผมก็
มาก็ยิง แล้วตัวเมียอย่างนี้ยิงไหมครับ
อ่า
ปกติ
ตัวเมียจะยิงเฉพาะในโซนที่เราอยากให้ตัวผู้มาก็คือบ่อที่เราจะทำเป็นบ่อหลักเราจะต้องยิงตัวเมียออก
อืม อืม
กลับกันถ้าบ่อไหนเราไม่ใช้เราต้องการย้ายตัวผู้มารวมกันเราก็ ทิ้งตัวเมียไว้แล้วเอาตัวผู้ย้ายมาครับ
ฟังแล้วงงนิดหน่อยนะครับ
ครับ
จากที่บอกเราที่ไม่อยากจะยิงใช่ไหมเราต้องการที่จะเอาตัวผู้
ครับ
ทิ้งเอาตัวเมียย้ายมาต้องทำยังไงครับยิงตัวเมียทิ้งแล้วก็ยิงตัวผู้ทิ้งด้วย สลับกันเหรอ
มันจะเป็นวิธีสุดท้ายอะครับผมพอเราหาโซนตัวผู้เสร็จแล้วใช่ไหมครับแล้วก็ ค่อยๆสลับจุดตัวผู้กับตัวเมียครับทีละคู่ทีละคู่ทีละจุด
สลับตัวผู้กับตัวเมียทำยังไงครับเริ่มยังไงครับ
งงไหมครับ อย่างเช่นสมมุติผมต้องการสมมุติ จุดข้างหน้าผมเนี่ยครับสมมุติเป็นตัวเมีย level 3
อ่าครับ
ครับแล้ว บ่อตรง Mudia Outpost ผมเป็นมีตัวผู้ บ่ออื่นนะครับ
อือฮึ อือฮึ
ผมก็จะยิงตัวเมียตรงนี้
อือฮึ
ยิงปั้งปุ๊บแล้วครับผมก็จะย้ายไปยิงตัวผู้อีกบ่อหนึ่ง
อือฮึ
พอหมีสองตัวนี้มันตายปุ๊บเราออกจากเกมเข้าใหม่ปุ๊บมีโอกาสที่
มันจะสลับกัน
สองตัวเนี้ยจะสลับจุดเกิดอย่างถาวรใช่ครับ
โอเคได้คำตอบแล้วนะครับก็คือการสลับจุดเนี่ยถ้าเรายิงตัวผู้ในหนึ่งจุดนะครับแล้วก็ตัวเมียหนึ่งจุดนะครับถ้าคุณอยากให้มันสลับกันเนี่ยคุณต้องเก็บทั้งสองตัวให้ได้นะครับจากนั้นคุณก็ออกเกมเข้ามาใหม่โอกาสที่มันจะสลับมี
อา ครับ
โอเคได้คำตอบชัดนะครับ
ใช่ มีอีกกรณีหนึ่งถ้ามันไม่สลับทำยังไง ถ้ามันไม่สลับ ตัวเมียตัวเนี้ยมันก็จะกระเด้งไปเกิดในโซนๆของสี่บ่อเนี่ยครับ
อืม
แล้วก็ตัวผู้มันก็จะไปเกิด ของในโซนของมันซึ่งแต่ละบ่อมันก็จะเชื่อมกันอีกต่างหากอีกทีหนึ่งเราก็ต้องไปหาตัวผู้ตัวเดิมตัวนั้นนะครับแล้วก็ทำเหมือนเดิมแล้วก็ ลุ้นให้มันสลับกันครับ
โอ้ถ้าฟังแบบนี้ก็แสดงว่าโอกาสงานเข้าก็สูงสิครับก็คือ
ใช่ครับใช่ครับ
<laughs> โอกาสที่หมีตัวผู้กับตัวเมียจะกระเด็นไปอยู่ที่อื่นเราต้องไปตามหาอีกก็คือเป็นเรื่องที่โอกาสเกิดขึ้นได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคเป็นความเสี่ยงที่ต้องแบก
เพราะว่าเพราะอย่างงั้น ผมเลยเลือกตัวผู้จากบ่อที่เรารู้จุดเกิดที่แน่นอนของมันก่อน
โอเค
บางบ่อโซนมันจะค่อนข้างคลุมเครือครับเราก็จะไม่เลือกที่จะไม่เอามันมาครับ
โอเค ทำบ่อแบบนี้เอาตัวผู้กองรวมกันไว้เอาตัวเมียแยกออกไปเราจะไม่ยิงนะครับส่วนตัวที่มันกวนเราเนี่ยก็คือตัว Mountain Lion แถวนี้
อา
ถ้าเจอก็ยิงใช่ไหมครับ
อาใช่ครับผมถ้าอยู่ในกรณีที่แบบมันไล่ตัว2ตัวผมก็จะยิงหมีก่อนแล้วค่อยยิง Puma ครับแต่ถ้าหมีตรงนั้นมีหมีตัวผู้เยอะมากๆอย่าง3ตัว4ตัวขึ้นไปแล้วถ้ามันหนีหมดเลยผมก็จะออกเกมเข้าใหม่ครับให้มัน
โอเค
spawn ใหม่มันจะกลับมาเหมือนเดิมครับ
โอเค โอเคงั้นกรณีเมื่อกี้เนี่ยที่เราเจอหมีนะครับหมี6ตัวหนึ่ง7ตัวหนึ่งเกิดคู่กันเราต้องยิง2ตัวทิ้งเหมือนเดิมปกติ
ใช่ใช่ครับใช่
แล้วถ้าเกิดเมื่อกี้มันวิ่งหนีไปตัวหนึ่งเราทำไงจะหามันเจอครับ
ถ้าเป็นกรณีเนี้ยครับคือถ้ามันหนีหายไปแล้วผมก็จะข้ามเลยก็คือไปวนที่อื่นเลยแล้วก็ค่อยมายิงรอบหน้าครับ
แล้วหมีจะไม่หายไปใช่ไหมครับ
ไม่หายครับไม่หายครับ
โอเคงั้นอยากให้คุณท็อปพาเวียนให้ครบทุกบอร์ดเลยนะครับสักหนึ่งรอบว่าเริ่มยิงจากตรงนี้จุดแรกสมมตินะครับ
ได้ อา
ยิงเลยก็ได้นะครับผมจะได้รอดูเลย
อาได้ครับ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจัดการเลย
โอเคปืนที่ใช้เนี่ยไม่ต่างอะไรกันมากนะครับส่วนมากจะใช้300แมกนัมไม่ก็338นะครับ2ปืนหลักอยู่แล้วเนาะ กดไปแล้วนะครับมีเรียบ
อา
<laughs> หลังยอดนะครับ
เรียบร้อยครับ <chuckles>
ไป ยิงเสร็จปุ๊บว้าไปเก็บฝั่งนู้นนะมีจุดยิงจุดเก็บนะครับต้องทำแบบนี้เนาะ2เต็นท์ต่อ1บ่อ ครับ เก็บเสร็จแล้วก็รอ
อาเรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยครับปั๊บได้เลยครับเดี๋ยวตามไป
แล้วก็จะไปอีกจุดหนึ่งจุดนี้ครับ
ครับ โอเคเดี๋ยวตามไปครับ โอเค จุดนี้เป็นจุดที่2นะครับ ที่เขาบอกว่าเซตไว้แล้วนะครับ ผมมาดูเนี่ยเจอจริงๆ เป็นหมี 6นะครับ
อา
drinking 1ตัว อยู่ที่เดิมประจำการที่นิโซนกินน้ำเท่านั้น
ใช่ครับ
ช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมครับทำไมเราถึงต้องล่าริมน้ำเหรอครับทำไมเราไม่ล่าตอนนอนหรือว่าตอนกินข้าวเหรอครับ
เพราะว่าเป็นมุมเปิดที่สุดแล้วครับหมีเนี่ยปกติมันจะนอนในป่าเนี่ยครับป่าบนเขาเนี่ยข้างบนนะครับมันหาไม่ได้คือเวลาเรา guiding อะตัว Great One ตัวไหนก็ตามเขาจะนิยมหาในจุดกินน้ำทุกตัวเลยครับ
คือในป่าเราไม่มีทางหาเจอใช่ไหมครับ ถึงเจอก็ลำบากเนาะจะไม่เหมือนริมน้ำโอเคครับ
อืม ลำบากครับลำบากครับ ทำได้แต่ลำบากมาก
โอเคครับงั้นคุณท็อปจัดการตัวที่2เลยครับเดี๋ยวผมจะต่อขั้นตอนครับ
จัดการเลยครับ อา
ปั๊บ ไป
เรียบร้อย อันเนี้ยครับจะเห็นบนพื้นมีรอยหมีนี่ก็คือเดี๋ยวเราจะ warp เต็นท์ฝั่งนู้นแล้วก็จะยิงฝั่งนี้
โอเคครับงั้นเรา
ครับ
warp ไปพร้อมกันนะครับจะได้มี feeling นะครับสวยครับ
อา
โอเคยิงเสร็จปั๊บกลับมาเก็บฝั่งนี้นะครับ อ่ะฮะแล้วก็ส่องกลับไปที่ฝั่งเดิม
ก็ส่องไปนี่
โอเคเจอจริงอุ้ย8
อุ๊ย <chuckles>
mythical ด้วย
ดุด้วยดุด้วย
กับ 6นะครับดูด้วยโอเคจัดเลยครับผมจะรอดูอยู่ ตัวนี้มี 2 ตัวนะครับถือว่าบ่อดีนะครับคะแนน8
อาได้ครับ
mythical เนี่ยน้ำหนัก max weight โอกาสจะเป็น Diamond Grade One นี่มาเต็มแน่นอนตัวนี้นะครับ คู่กันกับหมี6จะใช้สมาธิดิ้นนะครับโยกแล้ว1ตัวครับ ไปที่รางจอดนะครับ แจกไปครับ โอเคเข้าแน่นอน2ตัวเรียบร้อยครับ
ร้อย
สวยครับ
แล้วก็ไปเก็บ
บ่อแบบนี้ผมแนะนำที่สุดเลยนะครับก็คือบ่อยิงฝั่ง A ว่าฝั่ง B ยิงฝั่ง B ว่าฝั่ง A ทำให้ได้แบบนี้ทุกคนจะเก็บได้ไวไกลได้ไวนะครับประหยัดเวลาด้วยประหยัดเต็นท์ด้วยนะครับ โอเคไปเก็บ
ถ้าเรื่อง Herd Management นะครับของหมีนี่จะค่อนข้างมีปัญหาหน่อยจะ Herd ไม่ติดเรียกว่า Herd ไม่ติดเลยครับคือต้องยิงแบบไม่ Herd เพราะว่า จำนวนตัวผู้จะน้อยมากๆครับจนเราไม่สามารถคุม
โอเค
level มันได้ครับ
โอเคงั้นผมขยายคำว่า Herd Management หน่อยนะครับ Herd Management เนี่ยปกติเราจะยิงตัวใหญ่ๆคะแนนสวยๆนะครับแล้วก็เก็บตัวที่มันคะแนนไม่ดีไว้นะครับถ้าเป็นสัตว์อย่างเช่นหมีเนี่ยมันเกิดถึง9ใช่ไหมเราจะยิงตั้งแต่5 6 7 8 9นะครับแต่เท่านี้ความเป็นจริงแล้วเนี่ยอาจจะทำไม่ได้หมี4อาจจะเกิดหมี3อาจจะเกิดงั้นก็ต้องยิงไปเลยนะครับเพื่อที่จะได้การสปอนต่อเนื่องแล้วก็ไม่ขาดตอนนะครับคำตอบได้แล้วต่อไปเนี่ยผมอยากรู้ว่าต้องยิงเท่าไหร่นะครับถึง Great One จะเกิดพอจะรู้ไหมครับ
หมีเหรอครับหรือว่าทุกตัวครับ
มีครับมีประมาณมีครับ
ของผมนะตัวแรกทำปีที่แล้วประมาณ7,000กว่าตัว <chuckles> ค่อนข้างดวงไม่ดีเลย
ตัวแรก 7,000 ตัวโอ้ my god ตัวแรก 7,000 ตัวเลย
ครับ แล้วผมก็ท ใช่ครับผมก็ทำปีนี้พอปีนี้ปุ๊บตัวแรกที่ออกในปีนี้ก็ประมาณ5,000เอ๊ย4,500ครับประมาณนี้
4,500 ตัวนะครับตัวที่ 2โอเคครับ
ครับ
ก็คือคำตอบเฉลี่ยคือหลักพันขึ้นไปใช่ไหมครับ
อาใช่ครับผม
โอเคตรงนี้เรามาเจออีกจุดหนึ่งแล้วนะครับตัวนี้เป็นตัวเมีย2ตัวทุกคน
ปกติตรงนี้จะมีตัวเมีย2ตัวครับแต่รอบนี้ไม่มีตัวผู้กระเด็นมาเกิดตรงนี้ครับ
ครับ อ๋อนี่คือ
เพราะ
warp มาเช็ค
พอ
ตัวผู้กระเด็นนะครับ
ครับ พอไม่มีปุ๊บเราก็ warp ต่อเลยเราก็ไปต่อเลย
โอเคตัวเมีย 2ตัวเราไม่ยิงเนาะ
ไม่ยิงครับไม่ยิงครับ
โอเคต่อเลยครับ
เพิ่มเติมนิดหนึ่งคือ2ตัวเมื่อกี้ผมสามารถยิงเอาตัวผู้อีก2ตัวมาใส่แทนตัวนี้ได้แทน2ตัวนี้ได้แต่ว่าใช้จำนวนเท่านี้ก็ได้ครับผมก็เลยหยุดสลับยิงสลับจุดแล้ว
โอเค งั้นอยากให้สรุปหน่อยครับว่าถ้าเราทำบ่อขนาดนี้แล้วเนี่ย ประมาณกี่ตัวครับที่เรายิงได้หนึ่งรอบใช้ประมาณกี่ตัวครับสมมติว่าเรายิงบ่อละ2ตัว2ตัวเนี่ยหนึ่งรอบที่เราทำเนี่ยประมาณพวกเนี้ย จำนวนบ่อแล้วก็จำนวนตัวเนี่ยพอจะอธิบายหน่อยได้ไหมครับว่ากี่ตัว
ประมาณจริงๆมันตายตัวที่ประมาณ9ตัวครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าทุกรอบแล้วเรามาถึงมาปุ๊บแล้วมันจะมาตรงเวลาบางทีมันจะถูก Mountain Lion ไล่บ้างมาไม่ตรงเวลาบ้างก็ประมาณ6-9ตัวครับต่อรอบ
6 ถึง 9ตัวต่อรอบถ้ายิงครบแล้วก็กดออกเข้าใหม่ใช่ไหมครับหน้าเมนู
ใช่ครับ ใช่ครับถ้าเวลายังไม่ถึงเที่ยงคืนเราก็จะออกเกมเข้าใหม่แล้วก็วนบ่อหนึ่งใหม่ทำเหมือนเดิมซ้ำๆครับมันก็จะรันได้ครบรอบต่อเนื่องเอง
โอเคได้คำตอบแล้วนะครับเราก็ยิงประมาณ 6 ถึง 9 ตัวไม่เกินนี้ถ้าเวลายังเหลือเนี่ยยังไม่ถึงเที่ยงคืนตรงเนี่ยคุณก็สามารถที่จะออกไปหน้าเมนู แบบนี้นะครับแล้วก็เข้ามาใหม่มีก็จะเกิดสปอนเหมือนที่เราทำไว้นะครับเมื่อกี้แล้วจำนวนบ่อล่ะครับประมาณกี่บ่อมีคำตอบไหมครับ
เมื่อกี้เรา warp มา4บ่อแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะลงไปดูอีกบ่อหนึ่งข้างล่างครับแล้วก็จบแล้วครับ1รอบ
โอเคอีกจุดซ้ายใช่ไหมครับโอเคสวย
เดี๋ยวผมไปเก็บหมีตัวนี้
ไป รออีกตัวหนึ่งนะครับบ่อสุดท้ายคือตรงนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอพูดอธิบายเรื่องบ่อให้คนดูฟังก่อนนะครับ ตรงนี้ผมมาเนี่ยเจอมีไหมเจอไหมครับ
รู้สึกเหมือน <chuckles> น้องๆจะมาไม่ตรงเวลาครับ
น้องมาไม่ตรงเวลา แก้วเรียนสายนะครับอ่ะผมจะอธิบายคนดูฟังแล้วกันครับที่เราเห็นเนี่ยเขาจัดไว้5จุดเนี่ย1จุด2จุด3จุด4จุดและ5จุดเขาทำแบบนี้ได้ก็คือหลักการที่เราพูดถึงเมื่อต้นคลิปนะครับก็คือยิงตัวผู้กับตัวเมียพร้อมกันเก็บให้ได้ออกเข้าใหม่โอกาสที่มันจะสลับบ่อเรื่อยๆนะครับเราก็จะเอาตัวผู้ที่มันกระจายอยู่ตรงนี้นะครับกระจายตรงนี้ตรงนี้ที่เราเห็นนะครับที่เราไม่อยากให้มันเกิดนะครับยิงหนึ่งตัวแล้วก็มาหาตัวเมียที่เราอยากจะเอามาใส่แทนนะครับหนึ่งตัวตรงนี้ออกเข้าใหม่สลับคุณเข้าใจไหม ไม่งงเนาะเรื่องนี้ก็อาจจะใช้เวลานานนะครับคุณท็อปเนี่ยเขาใช้เวลาประมาณเป็นปีแล้วนะครับในการเซตบ่อเพื่อให้มัน work แบบนี้แต่ถ้าคุณเซตบ่อแล้วยังไม่เป็นแบบนี้ไม่ต้องจอใจนะครับ ยังไงแล้ว Great One มันมาก็มาอยู่ดี
มาแล้วครับนี่มาแล้วครับ
โอมาพอดีพูดจบมาพอดี <laughs> โอเคเราเจอ
แต่เรา บ่อนี้ผมจะยิง ตัว5แค่ตัวเดียว
อ๋อ โอเค นี่เหมือนจะวิ่งหนีนะครับพลาดหรือเปล่าครับ
เฮ้ยน่าใช่
เราช่วยครับเดี๋ยวช่วยครับ ผมมี
เอาเลยครับรุมเลยครับ
สามผมมี <laughs> เดี๋ยวช่วยโอเค อ่ะเรายิงเมื่อกี้ห้าตัวหนึ่งแต่สามไม่ยิงมีคำตอบให้ผมหน่อยไหมครับว่าทำไมสามถึงไม่ยิงเมื่อกี้
ตายแล้วครับ อา เพราะว่า ใจหนึ่งผมก็อยากให้มัน herd ไอ้เนี่ยไว้อะครับติดเหมือน herd management ไว้บ้างครับ
อืมเพราะยังไงสามคือคะแนนต่ำที่สุดของหมีแล้ว
ผมสามารถ ใช่ มี2อีกตัวหนึ่งครับบ่อนี้มี 2 อีกตัวหนึ่ง
สองก็มีใช่ไหมครับโอเคก็คือสองกับสามเนี่ยอย่างน้อยทำ
ใช่ครับ
herd ไว้หน่อยก็ยังดีดีกว่าไม่ทำ
ใช่
โอเคได้คำตอบนะครับเขาถึงยิงแต่ห้าเนาะ โอเค
ถามว่ายิงได้ไหมยิงได้ครับแต่ว่าแล้วแต่คน
แล้วแต่เรา
ยิงได้ครับยิงได้
โอเคเราครบทุกจุดห้าบ่อออกเกมเข้าใหม่นี่คือจบแล้วนะครับหนึ่งรอบทำไปเรื่อยๆนะครับอาจจะประมาณ 3,000 2,000 1,000 แล้วแต่ดวงคุณนะครับว่าจะเกิด Great One ตอนไหนนะครับตอนนี้เขาคุณท็อปเนี่ย Great One ทั้งหมดกี่ตัวนะครับ
อ๋อหมี6ตัวครับ
โอเคมีทั้งหมด6ตัวนะครับใช้เวลาหาประมาณเท่าไหร่ครับ
ถ้าไม่นับปีที่แล้วนะครับปีนี้ก็ประมาณ2เดือนแล้วครับ2เดือนนิดๆ2เดือน
ก็ใช้เวลาล่าประมาณ2เดือนนะครับเจอหมีประมาณ5ตัวไม่นับตัวที่แล้วปีที่แล้วนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณนี้เนาะพอจะเห็นภาพไหมทุกคน สุดท้ายเราอยากจะถามคุณท็อปหน่อยครับว่าอุปสรรคในการเล่นหมีจริงๆเนี่ยคืออะไรทำไมเขาถึงไม่หากันครับ
มี อย่างแรกเลยครับคือหมีไปตอนกลางคืน
อือฮึ
ซึ่ง มันจะต้องล่าตอนกลางคืนอันนี้แน่นอนบางคนก็จะแบบมองไม่เห็นไม่ชอบแว่น แว่น Night Vision อย่างเงี้ยครับ
ครับผม
แล้วก็อย่างที่สองคือ มีพุ่มเซียน
พุ่มเซียน
ไอ้หญ้าสูงๆอะครับ
ผมขอพูดต่อในพุ่มเซียนที่ผมอย่างชอบเลย <laughs> ไอ้พุ่มเซียนคือพุ่มนี่ครับพุ่มที่เราเห็นริมน้ำครับเห็นไหมตรงเนี้ยถ้าหมีเขาไปอยู่เนี่ยเราหาไม่เจอเลยนะทุกคนครับการที่จะหามันเจอเนี่ยเราจะต้องใช้ยังไงครับอ่ะ
ผมเคยล่ามาก่อนใช่ไหมครับผมก็จะพอรู้ว่าตรงเนี้ยมีตัวมากินผมก็จะใช้วิธียิงเช็กเอาคือยิงใส่พุ่มเลยไม่ยิงให้โดนตัวนะครับพอมันวิ่งแล้วเราก็
อืม อืม อืม
tag ว่ามันเป็นตัวผู้ตัวเมียเวลอะไรแล้วค่อยยิง
อืม
ผมจะไม่ยิง แบบไม่รู้อะครับว่ามันคือเพศอะไรไซซ์อะไร
อืม ไม่งั้นเดี๋ยวงานเข้าเนาะ
ใช่ครับ
โอเคแล้วเรามีสิทธิ์ที่จะมองเห็นพุ่มเซียนโดยที่แบบว่า render ได้ไหมครับ เช่นระยะไกลๆหรือว่าความสูงเนี่ยมันพอจะมีไหมครับเทคนิค
ได้ครับได้ครับบ่อจะต้องเป็นบ่อที่ อยู่ไกลๆจุดกินน้ำอะครับคือวางเต็นท์ห่างจากจุดกินน้ำอันนั้นน่ะประมาณ350เมตร
โอเคพอ
การ render ของพุ่มเซียนเนี่ยมันจะบางตาลงเราจะ spot มันได้ครับ
โอเคพอจะมีให้ดูสักจุดไหมครับก่อนไปพอดีน่าจะทันอยู่มั้ง
ได้ครับได้ครับ
ว้าไปครับ
อ้อผมลืมเมื่อกี้ลืมอธิบายอย่างที่3 Mountain Lion เขาเอา Mountain Lion เนี่ยปรับเวลาให้มันไล่หมีเนี่ยครับช่วงเวลาเดียวกับที่หมีกินน้ำเลยซึ่ง เราจะต้องยิงหมีขณะที่มันหนีอะครับมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะลำบาก
อืม
บางทีผมก็เบื่อ <chuckles> เหมือนกัน
อุปสรรคข้อที่3ก็คือเรื่อง Mountain Lion นะครับก็หรือว่าเสือภูมานี่แหละเสือภูเขานี่แหละนะครับมันจะวิ่งไล่สัตว์นะครับสถานะที่มันขึ้นเนี่ยแบบ catching ไล่กวดคนอื่นนะซึ่งเขาทำมาน่าเกลียดมากนะครับแล้วประเด็นเกมนี้คือหมีกับพูม่าเนี่ยหมีดันกลัวพูม่าแทนนะผมก็งงเหมือนกันในเรื่องนี้นะครับอุปสรรคข้อสุดท้ายเนาะคือเรื่องนี้นะครับ
ตรงไกลๆเนี่ยครับที่ผม spot เห็นไหมครับเอ้ยที่ผมวาง waypoint เห็นไหมครับตรงนั้นปกติจะมีพุ่มเซียนอยู่แต่ถ้าเรามองจากตรงเนี้ย จะไม่เห็นพุ่มเซียน
โอเค
พุ่มเซียนจะไม่เกิด
ตรงนี้ใช่ไหมครับเดี๋ยว
ครับแต่ตัวหมีจะเกิดนะครับ
เรามาดูเรื่องพุ่มเซียนครับ ตอนนี้ระยะที่เราเห็นเนี่ยประมาณ280 90นะพุ่มเซียนยังเกิดนะครับแบบนี้นะเราจะ spot แบบนี้แล้วกด E จะไม่เห็นหมีนะครับถ้าเราถอยออกมาหน่อย ระยะประมาณ300นิดๆนะครับแล้วแต่มุมด้วยนะครับตอนนี้ผมอยู่สูงนิดนึงก็เลยพุ่มเซียนไม่เกิดอะไรเห็นไหม อ่ะ render หญ้าเห็นไหมครับไม่มีแล้ว กลายเป็นว่าเนี่ยถ้าเราเจอหมีเนี่ยเรากด E ตรงเนี้ยหมีจะขึ้นไฮไลท์ให้เราเลย ครับก็จะเห็นหมีได้เลยเนาะ โอเควันนี้ไป
ใช่ครับ
สนุกมากเลยครับคุณท็อปที่พามาทัวร์บ่อหมีนะครับ
ครับมันไม่ได้ยาก
โอเคงั้นอยากให้คุณท็อปฝากหน่อยครับว่าตอนเจอหมีทั้งหมด6ตัวแล้วเนี่ยอยากจะฝากคนที่จะตามรอยคุณท็อปหน่อยครับอยากจะฝากอะไรเขาเชิญเลยครับ
ขนาดนั้น ถ้ามีประสบการณ์เล่นลองจาก Great One ตัวก่อนๆแล้วอะครับลองได้ครับไม่ยากถ้ามีปัญหาอะไรก็ปรึกษาใน Discord ของพี่นัทได้
ผมไงก็ขอบคุณคุณท็อปเลยนะครับขอบคุณมิลเลอร์ที่มาทำไมกันรอก่อน <laughs> โอเค
แขกรับเชิญ
ไงก็ถ้าตามหมีขอให้เจอกันทุกคนนะครับสุดท้ายแล้วก็ต้องหวังว่าจะชอบกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ด้วยนะติดตามมาได้ในกลุ่มนี้นะครับโมเทลออนก็มา โอเค ไปทุกคนสวัสดีนะครับบ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายครับ